สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่อง YouTube มอมีเมษานะ ถ้าเสียงไม่ค่อยดังยังไงก็ขอประทานโทษด้วยนะคะนะ วันนี้ก็จะมากินนี่ เนื่องจากเห็นหน้าคลิปแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเป็นวุ้นเส้นน้ำตกลูกชิ้น แล้วก็จะมีผักด้วย นี่ปรุงมาแล้วนะ รสจัดมากเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนนะ กินเผ็ด วันนี้ก็จะมาทำคลิปสั้นๆนะ เนื่องจากห่างหายการทำ YouTube ไปนาน ก็วันนี้ก็จะมาลองทำดูว่าจะมีคนดูไหมนะ ถ้ามีคนดูเพิ่มก็จะทำในเวลาช่วงปิดเทอมนะ ก็ถ้าไม่ปิดเทอมนี้ก็ไม่ค่อยจะได้ทำนะ ลูกชิ้นอร่อย อากาศร้อนต้องกินอะไรคู่กับ อากาศร้อนต้องกินอะไรเย็นๆนะท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวว่าจะไปหาอะไรเย็นๆกินอยู่ อร่อย ลองไปกินตามดูได้นะ วุ้นเส้นน้ำตก ร้อน เหงื่อแตกเลย อร่อย บอกเลย ร้อน ทั้งเผ็ดทั้งร้อน อยากจะถามท่านผู้ชมว่าเคยกินกันไหม หรือว่าเคยเห็นกันไหมมาม่า มันเป็นมาม่าใหม่นะ ดังมาประมาณ 4-5 เดือนแล้วมั้ง หรือว่า 2-3 เดือนเนี่ยแหละ มันเป็นมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกของมาเลเซีย มาม่าเกาหลีเราเคยกินแล้วนะ ชอบสุดคือรสสีแดงเผ็ดคูณสอง ตอนนี้มาม่าเกาหลีลดราคาเหลือประมาณ 39 บาทมั้ง ไม่รู้นะ เพราะว่าตอนที่เราไปซื้อกินอะ มันนานละ ประมาณได้ 4-5 สักประมาณ 2-3 สัปดาห์ได้นะมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ร้อน เนี่ยอร่อย แซ่บ มาม่ามาเลเซียนะโคตรแพงนะ ลองนึกดู มันเป็นกล่อง เป็นคาบกล่อง แล้วในกล่องอ่ะ มันก็จะมีพริก แล้วก็เป็นมาม่าเส้นสีดำๆ เขาบอกว่าเผ็ดที่สุดในโลก ท่านผู้ชม มันจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ พยายามจะพูดให้ดังก็แล้วกัน แล้วนะ ตั้งใจว่าจะมาอัดคลิปใช่ไหม แต่เสียงดัง เพราะว่าที่บ้านนะลองเครื่องอะไรก็ไม่รู้ใหม่อ่ะ ไม่ถูกมั้ง เนี่ย อร่อยเวอร์ เราเคยไปดูคลิปเขาตอนกลางคืนนะ คลิปคนอื่นที่เขากินน่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็หิวตามเขาไง หิวตามเขาตอนกลางคืน บางครั้งลุกมาก็ต้มมาม่ากินตามเขาอะไรประมาณนี้ โคตรหิวมากเลย เราจะมาผ่าลูกชิ้นใหญ่ๆ ร้อนมากท่านผู้ชม เราต้องรีบกินแล้วขอตัวไปกันนะ ลูกชิ้นหมูเด้ง กินแล้วเด้ง เวลาเคี้ยวอะ ถ้าเวลาเคี้ยวใช่ไหม มันก็จะกรึบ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  นี่นี่นี่ กินให้ดู ก็คือมันเด้งจริงอะ กินเส้นคำสุดท้ายนะท่านผู้ชม ก็จะไปละ น้ำมันอร่อยจริง น้ำตกเลือดนะเนี่ย เข้มข้น สะใจ ลูกชิ้นคำสุดท้าย ยั่วๆ จ้า อ้าปากอ้าม อร่อย บอกให้ดู เหลือแต่น้ำอะ งั้นเราก็ต้องขอตัวไปจัดการถ้วยชามหม้อล้างก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะ เราฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย ถึงแม้ช่องเราจะไม่ค่อยดัง แต่อ่านนานๆ ก็ไม่แน่นะ แต่ไม่รู้แหละ แต่อาจจะดัง แต่อาจจะไม่ดังเหมือนช่องคนอื่นเขา แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ทำเพื่อความบันเทิงนะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยล่ะ